โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะอยู่ผมเคเคกับพี่ขวัญ KNCrazy กันอีกแล้
วู้สวัสดีจ้า
ว วันนี้นะฮะเราอยู่กันในโปรเจกต์ Rebirth of the Night
ไหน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 
เป็นไงล่ะคิดถึงกันละสิไม่ได้ลงกันอาทิตย์กว่าๆเลยอ่ะมือว่าพี่ติดลง Lucky Block Weekly ไงเออ
เฮ้อ เฮ้อโทษพี่พีนะทุกคน ช่องพี่ขวัญก็ไม่ได้ลงเหมือนกัน
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกน้องๆรอกันได้นะ
หรอ
ที่วันนี้เราจะมาทำอะไรดีฮะ
วันนี้เราจะมาคราฟชุดเกราะเพิ่มแหละ
เราไม่รู้เลยว่าเราจะมองตาไหนดี <laughs> สอง
<laughs> มองตาเขาสิ
ตานี้ตาบนเนี่ย
นี่เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำห้องนี้ให้กลายเป็นห้องชุดเกราะแหละเธอ
อ๋อชุดเกราะ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะทำ stand มาวางแล้วก็มาใส่ชุดเกราะไว้ที่ stand อ่ะหลายๆชุดอ่ะคิดดูดิมันต้องสวยแน่ๆเลย
อุ้ยจะหามาได้หรือเปล่าเดี๋ยวขอ
เอ้ยต้องได้โอเคแต่ว่าก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเราจะมาคราฟโล่กันก่อนค่ะทุกคนเราเล่นกันมานี่เรายังไม่มีโล่ใส่เลยนะเนี่ยมา
<laughs> ได้
เรามาคราฟกันดีกว่าใช่เราต้องคราฟเป็นโล่ไม้อันนี้ก่อนนะต้องใช้ไม้แล้วก็ stick ค่ะทุกคน
คราฟโร่เหรอ อันนี้เหรอ ผมเนี่ยนะ
ใช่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 
เออมันต้องคราฟเป็น
มันชื่อว่าอะไรอ่ะ
Root Wooden Shield น่าจะเป็นที่จับนะเราว่าที่จับ
ใช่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 เราต้อง craft อันนี้ก่อน
ใช้ stick แล้วก็ ไอ้นี่นะฮะ
นี
stick แล้วก็
่
บล็อกไม้
เขา craft ได้แล้ว มันจะมี iron แล้วก็มีทอง
เขายังไม่ได้เลยอ่ะ
แล้วก็มีแบบ โอ้โห เหมือนเป็น gem อะอันนี้ดูทำยากจัง เฮ้ย มีโล่ obsidian ด้วยอะ
อ่าฮะ
โอ้ อันนี้โล่
คราฟไงนะ
silver
โอเคคราฟเอง
อันนี้โล่อะไรเนี่ย ก็ silver อ๋อ นี่ silver อันนี้บรอนซ์อุ้ยมีหลายโล่เลยทุกคน
ได้แล้วเย้
งั้นพี่จะ craft มาให้น้องๆดูเยอะๆดีกว่า
เราทำได้แต่ โล่หินเลยมั้งเราว่าที่มันทำง่ายๆอ่ะ
บ้า เรามีแร่หมดแล้ว
เออว่าเรามี
ทำได้หมดแหละ
โล่ silver โล่ทองเราขอโล่ทองนะ
อันนี้ทองอ่ะ งั้นเขาทำ iron มี
มีทองไหม
กล่องกลางอ่ะ กล่องกลางอ่ะ เราน่าจะทำ iron กับ silver ได้นะคะทุกคน copper ไม่สามารถทำโล่ได้นะจ๊ะ
อุ้ยโล่ทอง
มัน craft ยังไง
ไหน
โอเค
ว้าวอย่างเฟี้ยว
ได้โล่ iron แล้ว ต่อไปเป็นโล่
โล่ทอง
silver ไหนดูสิ ขอดูหน่อยเฮ้ย
โล่ทองเฟี้ยวฟ้าว
อันนี้โล่ iron ของเขาเป็นไง มีหน้าตาด้วยแหละ
<laughs> หน้า creeper
<laughs> มีหน้าตาด้วย แล้วก็ต่อไป
ดูฝนตก
นี่ เป็นโล่
โล่อะไร
silver
โอ้
เป็นไง silver ใช่
เอ้ยอันนี้ก็สวยนะเราว่าโล่ silver สวยกว่าโล่ iron นะฉันไม่ต้องใช้หรอกโล่ iron
ใช่ใช่ใช่อ้าว ไม่รู้เขามี2อันปะ เราจะไปหาขุดแร่กันเพิ่มก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าชุดเกราะที่เราจะต้องทำอ่ะ มันต้องใช้เป็นบล็อกค่ะ
เดี๋ยวฝนตกกลางร่ม
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมันล่อไม่ใช่ล่มโถเอ้ย
<chuckles> <chuckles>
ขออาหารไปเพิ่มหน่อยเดี๋ยวเผื่อเราหิวกลางทาง
กางร่มหน่อยเดี๋ยวฝนเดี๋ยวไม่สบาย
โอ้โหจบละจบละอ๋อปาเราจะไปกันที่ถ้ำเดิมเลยทุกคน
ไหนนำ ไว้ไว้นี่มันประเทืองนี่หว่าเอ้ย
ใช่นั่นมันประเทืองโอเคนี่นา
โอ้ยกลางร่มนี่ตีได้อีก What the heck นี่แน่
ตัวอะไรตีเธอ
สตัน ซอมบี้
อุ้ยเธออยู่เขาขุดมาเขาก็เจอเพชรอ่ะ <laughs>
มันหาไม่ยากนี่
อยู่เขาขุดมาก็เจอเพชรเฉยแบบขุดไปเรื่อยๆก็เจอเพชรเลยอ่ะ
เฮ้ยมันตีทะลุ ตีทะลุโล่มันตีทะลุโล่
ใครตีเธอเดี๋ยวเขาไปตีตูดมัน
เฮ้ยมันตีทะลุโล่เนี่ย
ตัวอะไรอ่ะ skeleton หรือ monster monster ตัวอื่นเหรอ
โอ้ยมันจะตายมันจะตายมันถึกจังวะ
เขากำลังจะขึ้นไปหาเธอ
มันถึกมากตีไม่ตายสักที
ไหนเธออยู่ไหน
เฮ้ยเลือดมันไม่ลดเลยข้างบน
บนไหนวะ
ข้างบนจากเมื่อกี้เรามา
อ๋อเห็นละเห็นละกำลังจะต่อบล็อกไปครับผม
เฮ้ย เออทำไมเขามีทางให้เนี่ย
เอานี่มันมาแล้วเฮ้ย
โอ้ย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 
เขาตีมันไม่ได้เขาตกรู วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปเขาตีมันเขาตีมันเขาตีมันโหมันโหดมากเลยตัวเนี้ยโอเคมันตายแล้วมันตายแล้ว
ไม่เขาตีมันเลือดไม่ลดเลยอ่ะ
มันตายแล้วเธอตีมันไม่ติดหรือเปล่า
ไม่รู้แล้วก็ไอ้นี่ลูกก็กันไม่ได้เขางงมาก
เฮ้ยตกลงมารูเดิมเฉยไปทางไหนต่อครับคุณโอเคครับ
ผมก็มาทางนี้ครับตรงนี้ไม่ไอรอนครับ
โอเคโอเคโอเคไปขุดขุดขุดยาวไปขุดอุ้ยนี่ไงเจอเพชรอีกแล้ว <laughs> อุ้ยอย่างนี้ก่อเพชรก็ได้ง่ายๆเลยดิ
ที่แร่อะไร Silver
โอ้ยแค่ขุดมาก็แบบเจอแล้วอะ
Silver Iron
เนี่ยขุดลงไปเรื่อยๆเธอแค่ขุดลงไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอมันชอบอยู่แบบใกล้ๆกันตลอดเลยอะ
อ้าวเหรอ
เออแร่มันหาง่ายมากแต่ตอนนี้ไม่เจอมันแล้ว อุ้ยแต่เขาเจออะไรเนี่ยไม่นะไอ้ตรงนี้มันน่าจะลงไปแล้วน่าจะตายนะทุกคนมันเหมือน black hole อะ
อะไรเหรอ
ไอ้ที่เหมือนกาแล็กซี่อะ
เฮ้ย ไปนี่เปล่าโลกมังกร
เฮ้ยใช่เปล่าไม่ลงไปปุ๊บแอะ kncrazy die
ก็ได้ไปดิ
ไม่คุ้มนะไม่คุ้มนะจริง
<laughs> ทดลองไง
เฮ้ยทดลองอย่างนี้ได้ไงล่ะครับผม
ผมเจอกล่องน่าจะเป็นกล่องเก่า
ใช่อันนี้มันคือทางที่เราเคยมาแล้วอ๋ออุ้ยตอนนี้คือแบบเราขุดแร่มาได้
โอ้ยตัวนี้ทองเพียบเลยเรามองไม่เห็น
เยอะอยู่นะ iron เธอได้เท่าไหร่แล้วเขาได้32 silver เขาได้10กว่าแล้วก็
24
ฮะ24
Iron 24 silver 16ทอง8
ใช่แล้วก็พอได้อยู
ไม่พอทำเป็นบล็อกอะทำเป็นชุดธรรมดาได้อยู่
่ แต่เราได้อีกแหละเรื่อยๆอุ้ยสวยจริงด้วยตรงนี้ ไปตรงไหนต่อคุณไม่ลงมาข้างล่างเหรอมันมืดตึ๊บตื้อขนาดนี้ละครับ
อันนี้ครับ ว้าว
ว้าย
เฮ้ย
กลางโลก ยิงมาไหนดูสิกลางอยู่นะมันเล็งโอเคอะเดี๋ยวเขาไปตีให้ ว้ายมันเล็งเขาแล้ว โดนโล่เข้าไปโดนโล่เข้าไปเอาโล่ไปตันหน้าจะโล่ไปตันหน้าสักหน่อย
เอ ธนูทอง
ว้ายนี่ที่ไหนเนี่ยคุณลงมาตรงนี้ได้ยังไงน่ะ
เนี่ย แล้วที่ดอกไม้ อันนี้ครับเดี๋ยวผมทำ
เราต้องไปทางไหนต่อครับ
ครับ
อ๋อไปเหมืองใหม่ก็ได้ปะเหมืองเก่าอาจารย์ดูไม่ค่อยมีอะไรแล้ว
หน้าทางออกแล้วครับ
หรือเรา หาไม่หมดก็ไม่รู้นี่ทางออกตกลูกอุ้ยตกใจ
คุณครับ
ใจหายเวฟ
มีคนเดินตามคุณไปครับ
อ้าวมันตีฉันตกลาวา เดี๋ยว
อ้าว
ของหายหมดโอ้ยเกือบตาย ไอ้บ้าเอ้ยโอ้ย ไม่นะแมงมุมอย่าพึ่งไฟแป๊บนึง ขอพักหายใจก่อนนั่นเราต้องไต่น้ำขึ้นไปเราถึงจะกลับได้ต้องออกไปจากถ้ำแห่งนี้มันช่างหนากลัวโอ้โหแมงมุม 2ตัวเลยไปแล้วนะไปแล้วนะบ๊ายบายโอเคบ๊ายบายขึ้นน้ำก่อน
โอ้ ทิ้งกันน่ะพี่ขวัญทิ้งอ่ะ
ทิ้งแล้วข้างบนมี creeper อีก โอ้ยหนูเหนื่อย
ว่ายน้ำไหนไปเนี่ย
นี่ไงน้ำตรงนี้ตอนนี้เขาขึ้นมาอยู่เนี่ย
<laughs>
โอ้ยผมจะได้กลับบ้านไหมครับว่าทำไมมันขี่อยู่บนแมงมุมอย่างนี้เลยเหรอจะตายแล้วเหลือ creeper สีม่วงแกจะระเบิดใส่ฉันไหมเนี่ยเฮ้ยคุณทิ้งฉันเหรอ
ออกแล้วครับ โอ้ขบวนแล้วครับ
คุณ
ขบวนมีบัตเตอร์ครับ
มันมืดแล้วนะสิคุณโอ้คุณทิ้งฉันอย่างนี้ได้ยังไง
รีบมารีบมาไปนอนเร็วรีบขึ้น
โอ้ยแล้วขึ้นยังไงล่ะ
มันก็มันมีรูขึ้นอยู่โอ้ย
รู้แล้วว่ามีรูขึ้นอยู่ ก็ตอนแรกมันมี monster อยู่
ทำไมคุณกระจอกอย่างงี้
คุณแหละคุณแหละ
ผมผิดหวังในตัวคุณจริง
แล้ว อ๋อฉันรู้แล้วว่าทำไมฉันถึงไปเกิดที่อื่นทำไมเตียงมันพังล่ะ ไอ silverfish ตัวนั้นแน่ๆเลย
ๆนี่มีเตียงแล้ว
อ๋อเอ้าทำไมมาอยู่กับคุณน่ะ
เฮ้ยมันก็
มันนอนไม่ได้บอกมี monster โอ้โหมันจะพังประตู
นี่ไง เอ้ย
เออ
คุณไม่ช่วยตีเมื่อกี้คุณยืนบอกว่า
ผมตีอยู่
มันจะพังประตูแต่ว่ามันก็ยังตีอยู่
โอ้ยมันหลายตัวเราต้องจัดการให้มันออกไปจากบ้านเราก่อนนะครับ
ประตูแตก ประตูแตกไปนอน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 ได้แล้วเร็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 ว
โอ้ยติดน้ำ
ลงน้ำไม่ได้ไปหรอ
<laughs> มันติดน้ำก็ลงไปจู้กับสไปเดอร์แมวไง <sighs>
<chuckles> ประตูเหลือฝั่งเดียว
ตื่นมาก็ต้องหิวอะนะ กินอาหารดีกว่าทุกคนล้นผลไม้เพรียบเผาเราไม่ต้องเผาแร่ไว้ด้วย
เอาเผาอะไร
เราแยกเผาแร่ไว้เลยจ้ะ
กินก่อนจ้ะไม่ไหวจ้ะ
เผาเลยจ้ะตอนนี้เขาว่า iron น่าจะทำได้อยู่นะตอนนี้มี iron ประมาณเยอะแล้ว ได้เพชรมาเพิ่มตั้ง7ชุดแบบเป็นบล็อกอะเนี่ยตอนนี้มี
ชุดธรรมดาเหรอ
iron 2กองกว่าแล้วเนี่ยแล้วยังไม่ได้เผาอีกตั้ง40
อ๋อมันค้าไม่เหมือนกันเดี๋ยวนะมันเป็นชุดเกราะมังกรเธอมันไม่ใช่ชุดเกราะเรา
ฮะ
อันนี้น่าจะเลี้ยงมังกรได้แล้วอันเนี้ยมันคือเป็นชุดเกราะของมังกร
อ๋อ ที่เราเข้าใจผิดเหรอ
ใช่
<laughs> ที่เราเข้าใจผิดเหรอ ไม่นะ
ใช่เราต้องคราฟเป็นชุดธรรมดาชุดอย่างอื่นอะ แต่ใส่ถ้าเธอจะ
ไม่นะ ใช่ก็คงต้องเป็นเยี่ยงนั้นแหละ งั้นเราก็ค้าเป็นชุดธรรมดาวางไว้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนครับค้ายังไงล่ะทุกคนนี่ไง armor stand
ไหนไหนติดเต้
อ้าว ใช้ slab ธรรมดาโถฉันเผามาทำไมเนี่ย
ใช้ไม้สแลบก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ไหม slab ธรรมดาแล้วก็ stick เนี่ยมันมีชุดแบบเป็นชุดIron Dragon Steel อะไรพวกเนี้ยทุกคนเป็นเกี่ยวกับมังกร แต่คือเรางงว่าเราจะไปโลกมังกรอย่างไง
มันเป็นชุดอัศวินแล้วชุดอัศวินอีกแบบหนึ่งก็มีนะใช้เป็นแร่ชื่อว่า
นี่
Soul for Steel โซอ๋อน่าจะเป็นอีกโลกหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อ๋อ
ตอนนี้แร่ที่เราได้มามันยังน้อยอยู่นะทุกคนเนี่ยไอ้แร่ ruby ไอ้แร่เนี้ยมันยัง craft ไม่ได้นะ
ใช่มันน้อยมากมันหายากอยู่นะไอ้รูบี้เนี่ย
craft ชุดเพชรจะเป็นไรไหม
เฮ้ย เป็น
ไม่เป็น
อย่าอย่าอย่าโดนมาก่อน
craft ไปแล้ว
เก่งอ่ะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยเพชรมันก็ไม่ได้หายากขนาดนั้นถ้าเราแบบตั้งใจไปหาเนี่ย craft ไปแค่เสื้อก่อนก็ได้
โอ้ยเราว่าคราฟหัวเท่กว่าคราฟทรงคราฟเสื้อ
<laughs>
ผมเพชรเหลือ9เลยอ่ะ
นี่มีหมวกเพชรชุดเพชรให้ <laughs>
<laughs> ว่า อะไรมันเนี่ยเฮ้ย จะเอาบล็อกเอาชีสมาจากไหนอ่ะ
ก็เท่ดีออก เขาไปเจอในกล่องมาตอนได้กล่องชาวประมงเรื่องอะไรสักอย่างไม่รู้จักหมู่บ้านสักอย่างจำไม่ได้แล้วอ่ะไหนเขามีหัวแล้ว
ถามไว้ ไปถืออะไร <laughs> โชว์โทเทม
เอ้า แล้วเธอโทเทมไปให้ถือทำไมนี่มันคือโทเทมไว้ถือนะ
มันเป็นหัวโทเทมเฉยๆนี่
ไม่มันวางไม่ได้มันเอาไว้ถืออย่างเดียวนี่แหละโคตรเท่เลยทุกคนดูดิ ชุดเกราะของเราอ่ะโอ้โหอลังการงานสร้างอะค่ะสรุปคือชุดที่เราคิดไว้ตอนแรกคือมันไม่ได้มันต้องเป็นชุดเกราะมังกรซึ่งมันไม่ใช่ชุดเกราะเรา
<laughs> เออ ใช่ ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันไปหาจากไหนด้วยใครรู้คอมเมนต์ไว้ได้นะ
<laughs> เราเข้าใจผิด ใช่ใช่ใช่อยากไปโลกมังกรมากเลยอะจะได้ชุดอย่างอื่นเพิ่มเติมนะคะทุกคนตอนนี้ก็มีแค่ชุด
สู้ได้เหรอ
iron มีชุดทองชุด silver แล้วก็ชุด diamond ที่มีแค่เสื้อนะคะก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะเราก็ไปขุดแร่กันแบบยาวนานมากนะคะโอเค
ใช่แล้วผมแล้วก็วันนี้ก็จะไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมแล้วก็
ครับผม
part หน้าจะทำอะไรก็รอดูละกันแต่ว่าถ้าใครรู้ว่าไปโลกมังกรไงบอกมาได้นะฮะเราจะไปกัน
ใช่แล้ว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 
โอเควันนี้ไปแล้วนะฮะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย